เอาอะไรลูก มาสะกิดแล้วก็หาย มาสะกิดมามี่แล้วก็หาย มันเป็นจั่งใด อยากให้เล่นนำซะบ่ โอ้ย อยากให้แม่เล่นนำ มันได้อิหยังกินน่ะลูก หนูได้อะไรกินน่ะลูก หนูได้อะไรกินน่ะ หนูมีคุกกี้เหรอลูก หนูได้คุกกี้เหรอครับ มามี่จะได้ตัดขนให้นะเนี่ย ขนยาวแล้ว จะหน้าหนาว <laughs> ไม่ใช่หน้าหนาว พูดผิด หน้าร้อนแล้วนะเนี่ย ได้ตัดขน จะได้หล่อๆนะลูกนะ ขนยาวแล้วเนี่ย มาสะกิดมาม่าทำไมลูก มาสะกิดมาม่าทำไมลูก วันนี้ทักทายพี่ๆเขาหน่อยสิครับ ทักทายพี่ๆเขาหน่อย Bobby ไม่มีอะไรแล้วครับผม Bobby ก็เล่นตามภาษาผม มาทักทายป้าๆน้าอา Bobby ก็จะ say hello แล้วนะครับ say hello บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อ้าว เสียงใครเหรอ เสียงป๊าป๊า เสียงป๊าป๊า <laughs> เอา เห็นแมงนี่ เห็นแมงวัน <laughs>